สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะมาพูดถึงดาวพระศุกร์กันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังโดดเด่นฉายแสงได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะจะส่งผลอย่างไรให้กับชาวราศีกุมภ์กันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ หรือท่านไหนที่ทราบลัคนา ก็สามารถมารับชมรับฟังได้นะ สามารถฟังได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้ดาวศุกร์นะคะ เราจะโฟกัสที่ดาวศุกร์ว่าตอนนี้ทำไมอาจารย์ถึงพยากรณ์ดาวศุกร์เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ชาวกุมภ์จุดเกิดของชาวกุมเนี่ยคือธาตุลมนะ ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเนี่ยก็คือเป็นธาตุลมด้วยนะคะทำให้ชาวราศีกุมถ้าตามโหราศาสตร์ไทยแล้วเนี่ยดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระราหูเลขแปดนะคะ แต่ถ้าทางสากลดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นดาวยูเรนัสนะคะ ก็จะเป็นธาตุลมนะคะ เป็นผู้ที่มีความคล่องแคล่ว เพราะว่าธาตุลมบวกกับธาตุลมเนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะคะ มีการเดินทางมีความคล่องแคล่วเหมือนกับลมนะคะ จึงทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมักจะเป็นนักคิดนักพัฒนา มีปฏิภาณไหวพริบฉลาดหลักแหลม เป็นผู้ที่มักจะให้คำแนะนำผู้อื่นได้ดีนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ค่อนข้างดีด้วยนะ ถือว่าเป็นด้านดีของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยมักจะคิดพิจารณาจากเหตุและผลเป็นหลักด้วยนะคะ เรียกได้ว่าท่านจะมีแผนการ การทำอะไรก็ตามเนี่ยจะมีแผนการมีระบบระเบียบที่ดีมากเลยนะ จะไม่ทำอะไรแบบทื่อๆ หรือไม่ทำอะไรแบบวู่วาม โดยที่ไม่ได้คิดนะคะ โดยที่ไม่มีชั้นเชิงเด็ดขาดชาวราศีกุมเนี่ยจะทำอะไรมักจะมีแผนการล่วงหน้าด้วยนะคะ เป็นผู้ที่มีไอเดียอยู่ในสมองเรียบร้อยแล้ว มีระบบการจัดการที่ดีในหัวสมองของท่านด้วยนะคะ และที่สำคัญคือชาวราศีกุมเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีมนุษยธรรมที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะ ชาวราศีกุมปรับตัวเก่งด้วย และมีความรอบคอบนะคะ ที่สำคัญชาวราศีกุมเนี่ยจะอ่านใจผู้อื่นได้ดีด้วยนะ ชาวราศีกุมชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ธาตุลมเนี่ยคือธาตุของความเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอยู่เฉยๆนะคะ ต้องหาอะไรทำนะ หรือไม่ก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ชาวราศีกุมถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะทำอย่างไม่ย่อท้อ ไม่สนใจ นะคะ ในเรื่องของความห้ามปรามหรือการทักท้วงใดๆทั้งสิ้น แม้จะผิดพลาด เขาก็จะหาทางที่จะจัดการสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยตัวของเขาเองด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามีความเป็นนักสู้อยู่นะคะ อีกด้านหนึ่งเรียกได้ว่าชาวราศีกุมเนี่ยมักจะมีเซนส์สัมผัสที่ค่อนข้างดี นอกจากว่าอ่านใจผู้คนได้แล้วเนี่ยก็ยังมีสัมผัสพิเศษด้วยนะคะ สัมผัสพิเศษนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในเรื่องเหนือธรรมชาตินะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ชาวราศีกุมเนี่ยจะเข้าใจในจุดนี้นะคะ และชอบหรือสนใจในเรื่องของศาสตร์ลึกลับด้วย หรือไม่นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยทางด้านการพัฒนาทางจิตก็จะชอบนะคะ เช่นการไปนั่งสมาธิหรือการฝึกจิตฝึกจักระพวกนี้ชาวราศีกุมส่วนใหญ่แล้วก็จะ สนใจในเรื่องตรงนี้นะคะ ชาวกุมมักจะเป็นผู้ที่ไม่รอคอยโชคชะตานะคะ จะเป็นคนที่จะไม่นั่งเฉยๆไปวันๆปล่อยไปตามเวลาปล่อยไปตามโชคชะตาเด็ดขาด เพราะเขาจะเป็นคนที่มักคิดมักทำนะคะ จะไม่รีรอนะ มักจะแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือไขว่คว้ามาด้วยความสามารถของตนเองด้วย มากกว่าที่จะรอคอยโชคชะตาเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะ และชาวราศีกุมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความกล้าได้ กล้าเสียด้วยนะคะ กล้าสู้อย่างถึงที่สุดเลยนะ และนับจากนี้ไปนะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมดาวพระศุกร์เลขหก เป็นตัวแทนของภพพันธุนะ ก็คือครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ และเป็นตัวแทนของภพสุภะ ของชาวราศีกุมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองความสุขนะคะ จะโคจรไปอยู่ในภพกดุมภะนะคะ คือภพที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน กระเป๋าตังของชาวราศีกุมนั่นเอง และดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตำแหน่งมหาอุดนำหน้าจุดเกิดของคุณด้วยนะคะทำให้ได้คุณค่อนข้างดีกับชาวราศีกุมทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยสภาพการเงินจะเริ่มดีขึ้น จะหมุนเงินคล่องตัวมากขึ้น และชาวราศีกุมในช่วงนี้เนี่ยมักจะสนใจในเรื่องของความสวยความงาม อยากจะไปเสริมเติมแต่งหรืออยากจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ บุคลิกภาพหรือผิวพรรณหรือความสวยความงามนั่นเอง จะมีความสนใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ถือว่า เป็นเรื่องดีนะ และชาวราศีกุมเนี่ยมักจะคิดถึงเรื่องของการที่จะหาความสุขนะคะ จะหาเงินหาทองนะคะ จะเรียกว่าช่วงนี้คิดถึงเรื่องของการหารายได้มากกว่าเรื่องอื่นด้วย และดาวศุกร์คือดาวของความรักด้วยนะคะ ก็จะโหยหาในเรื่องของความรักด้วยในบางคนที่ยังโสดอยู่นะคะ บางท่านมีโอกาสได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายที่มีการเขาเรียกว่ามีการขยับขยายสินค้านะคะ หรือท่านไหนที่อยู่ในช่วงของการค้าการขายเนี่ยทำให้ช่วงนี้ท่านอยากจะขยับขยายสินค้านะคะ เพื่อเพิ่มยอดขายให้ท่านมากขึ้น เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับการที่ ขยายปรับปรุงเพิ่มเติมสินค้าเข้ามานะคะ แม้แต่งานตัวแทนก็ดีนะในช่วงนี้นะคะ บางท่านได้ปรับตำแหน่งด้วยนะคะทำให้ได้เงินหรือได้เพิ่มเติม หรือมีเงินเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ หรือบางท่านได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ซึ่งโอกาสที่ดีเข้ามาเนี่ยนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านในภายหลังด้วยนะคะ แถมช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยจะอารมณ์แจ่มใสเบิกบาน หากเคยมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ ก็จะกลับมาคืนดีกันได้หรือกลับมาเยียวยาใจกันได้ หรือกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง บางท่านนะผู้ใหญ่ให้เงินมาลงทุน หรือบางท่านเนี่ยมีโชคในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านรถนะคะ ได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายที่ดิน ขายรถขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ หรือใครที่คิดจะขายเอง ไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้จ้างนายหน้าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขายได้ด้วยนะคะญาติพี่น้องช่วงนี้สมัครสมานสามัคคี ยินดีปรีดาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เลยนะ ในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยเลขสามจะโคจรเข้ามาทับดาวพระศุกร์คู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะ ทับกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่สมพลเลขห้าเนี่ยสาม หก ห้านะคะ อยู่ในภพการเงินของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งส่งเสริมให้ชาวราศีกุมได้รับผลดีในเรื่องของการติดต่อพูดคุยเจรจา หรือการประสานงานใดๆก็จะมีความร่วมมือเกิดขึ้นกับท่านดี มีมิตรดีมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านนะคะ สมัครงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะ หรืออาจจะมีการติดต่อเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีการตกลงนัดหมายเจรจาในเรื่องของการเงินและรายได้ด้วยนะคะ หากชาวราศีกุมเนี่ยมีการเดินทางในช่วงนี้อาจารย์คิดว่านับว่าเป็นเรื่องดีนะ จะมีโชคมีลาภนะคะ บางคนเดินทางอยู่ลูกค้าก็เข้ามามีออเดอร์นะคะ หรือมีโอกาสที่ดีกิ้งกลางเข้ามาหาชาวราศีกุม หรือจะมีข่าวดีติดต่อเข้ามาในระหว่างการเดินทางด้วยนะ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีกุมเลยทีเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมก็ต้องรีบไขว่คว้านะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีให้กับอาจารย์เสมอมานะคะ ผิดพลาดตามประการใดไปให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ